กรณีสืบเนื่องจากที่เราได้มีการนำเสนอไปวานนี้นะฮะ
ครับ
เรื่องของ AOT
อือฮึ
ที่จะมีการยกเลิก การจำหน่ายสินค้าปลอดอากร ขาเข้า
อือฮึ
นะฮะซึ่งการยกเลิกตรงนี้เนี่ย ไม่ชัดว่า AOT กระซิบกระทรวงการคลัง
<chuckles> เออ
หรือกระทรวงการคลังไปดำเนินการเอง
อาๆๆอา
คืออยู่ๆนึกได้ แล้วก็ไปดำเนินการ
อาๆๆเออนะครับ
นะฮะล่าสุด
ครับ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะ มีมติรับทราบแนวทางการ ส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและการใช้จ่าย ตามที่กระทรวงการคลังได้มีการเสนอเข้ามา
ครับ
ประกอบด้วยนะฮะ เรื่องที่1คือแนวทางการหยุดการดำเนินการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ด้านคลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อขาย สำหรับร้านค้าปลอดอากรขาเข้าของผู้ประกอบการ
อือฮึ
2. ผลประโยชน์และผลกระทบของการหยุดการดำเนินการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีดังกล่าว ที่กระทรวงการคลังได้ศึกษาไว้ในเบื้องต้น ทั้งนี้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการติดตามและประเมินผลของการหยุดการดำเนินการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีดังกล่าว นะฮะอย่างใกล้ชิดต่อไป อันนี้ก็คือเรื่องของ Duty Free ขาเข้า
ขาเข้านะครับซึ่งตัวนี้ก็เสริมนิดหนึ่งนะฮะขาเข้าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอันนี้นิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจัดตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทร้านค้าดิวตี้ฟรีเนี่ยขาเข้าเนี่ยจำนวน3รายด้วยกันนะฮะก็ดำเนินการส่วนใหญ่ในท่าอากาศยาน8แห่งทั่วประเทศนะครับอันนี้8แห่งนี้ก็ต้องบอกว่าเอาละแห่งอันแรกก็คือที่อยู่ภายใต้ของ AOT นะครับ5แห่งด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่อันนี้ในส่วนของ AOT แล้วก็อยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของกองทัพเรืออันนี้ก็เป็นท่าอากาศยานอู่ตะเภาและก็ท่าอากาศยานที่ของบางกอกแอร์เวย์นะครับก็คือในส่วนของอันนี้คือสนามบินที่อยู่ภายใต้หรือว่าท่าอากาศยานที่อยู่ภายใต้ของ กองทัพเรือนะครับขณะเดียวกันก็จะมีท่าอากาศยานที่อยู่ภายใต้ของกรมท่าอากาศยานนะครับ1แห่งก็คือท่าอากาศยานกระบี่อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่ทั้ง8แห่งตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามีการยกเลิกเรื่องของขาเข้าทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนที่มติครม.เมื่อวานนะครับอย่างไรก็ตามนะสืบเนื่องจากมติตรงนี้ฮะล่าสุดนะครับคุณกีรติกิจมานวัฒน์นะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT ก็เปิดเผยว่า AOT ก็ต้องรอเรื่องของกรม ศุลกากรนะมาแจ้งมติดังกล่าวก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย AOT ก็จะมีการพิจารณารายละเอียดว่าพื้นที่ดิวตี้ฟรีขาเข้าทั้ง5อากาศยานของAOT ที่อยู่ถูกยกเลิกเนี่ยจำนวนเท่าไหร่และก็จะส่งผลกระทบต่อรายได้ของ AOT อย่างไรรวมทั้งพิจารณาแนวทางดำเนินการต่อไปและก็ต้องมีการเจรจากับกลุ่มของ King Power ในฐานะผู้รับสัมปทานพื้นที่ดิวตี้ฟรีของ AOT จากนั้นก็นำรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเสนอต่อบอร์ดนะครับเพื่อพิจารณาไปสู่แนวทางปฏิบัติต่อไปนะครับ
เรื่องนี้ดูผิว
อือหือ
King Power ก็อาจจะเป็นผู้เสียประโยชน์
อืมอืมอืมผิวๆนะดูผิวๆนะ
ดูผิว
อาๆครับ
แต่ดูให้ลึกซึ้งไปกว่านั้นเนี่ยอย่างที่เราได้มีการพูดคุยกันเมื่อวานนี้
ครับ อือฮึ
เราก็พยายามติดตามข้อมูลในส่วนนี้อยู่นะครับ
ครับ
ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการยกเลิกนี่อาจจะดีกับ King Power นะ
อืม <chuckles>
ประหยัดค่า Minimum Guarantee
เออๆใช่ๆประหยัดค่าน้ำมันก่อน
เพราะบอกแล้วสมรภูมิทางการค้าสินค้าปลอดอากรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
โดยสิ้นเชิง
ครับ
นะทีนี้การประหยัดค่า Minimum Guarantee เนี่ย
อือฮึ
แต่สุดท้ายผู้ที่ต้องเสียประโยชน์จริงๆ
ครับ
ก็คือ AOT
อาใช่
นะแต่งานนี้ AOT อาจจะเอาพื้นที่ไปทำอย่างอื่น
อา
นะในส่วนของการอำนวยความสะดวก
ครับ
ให้กับผู้โดยสาร
อือฮึ
อย่างไรว่ากันไปอาจจะเป็นการเพิ่มคุณภาพ
อืมอา
การให้บริการ
อา
ของรัฐพาณิชย์
ครับอืม
อย่าง AOT ได้
อาๆๆๆใช่
โอเค
อาครับ
ไม่ว่ากัน
อา <chuckles> ครับ
นะฮะแต่ก็มองอะไรเนี่ยอย่ามองชั้นเดียวเชิงเดียวบอกเลย
<chuckles>
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย <laughs> มันมองชั้นเดียวเชิงเดียวไม่ได้
อา <chuckles> เออครับ
นะ ก็อันนี้เผื่อเป็นข้อมูลให้กับนักลงทุนหรือเป็นแนวคิดก็แล้วกัน
อืม
อย่ามองอะไรชั้นเดียวเชิงเดียว
อา
นะและอีกหนึ่งข่าวสำคัญเราอยู่ระหว่างการติดตาม นะฮะข้อเท็จจริงกรณีของ King Power ที่ว่าจะมีการยื่นไฟลิ่ง
อือฮึ
เพื่อเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะช่วงปลายไตรมาส 3 ต้นไตรมาส 4 ของปีนี้
อืม
เดี๋ยวไป สืบเสาะแสวงหา
อือฮึ
ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ นะ
อือฮึ
เป็นอย่างไร
อานะครับ
จะตรงตามนี้หรือไม่
<chuckles>
พี่สุภชัยต้องส่งนักข่าวลงพื้นที่แล้วฮะ
อาครับ
ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก ห้องส่งของเราที่นี่
อะฮะ
ย่านรัชโยธิน
<chuckles> ย่านรัชโยธิน
ต้องไปลองสืบเสาะดูนะเท็จจริงประการใด
อา <chuckles> นะครับนะฮะก็เดี๋ยวลองไปตามดูนะครับน่าสนใจเลยนะ แหม
ประหยัด minimum guarantee เนี่ย
อา ครับ
สมมติปีละพันล้าน
อืม
คูณ PE
ครับ
18 เท่านี่ 18,000 นะ
โอ้โฮ
PE 20 เท่านี่ 20,000 นะ
อื้อฮือโอ้โฮ เออ <chuckles> เออนะครับ
เวลาจะเข้าตลาดเนี่ย
อา
มันสำคัญทุกตัวเลขทุกบาททุกสตางค์มีค่า
อาอันนี้ตัวเลขก่อนนะอย่างอื่นด้วยไหมข้อกฎหมายอะไรต่างๆความเสี่ยงต่างๆด้วยไหมเออนะฮะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะฮะอย่างที่เมื่อวานเราเกริ่นไว้เรื่องของ Duty Free มันมีข้อ ที่เรียกว่าเงื่อนไขอยู่นะ ก็คือต้องซื้อแล้วก็ใช้นอกประเทศถูกไหมแต่นี้เนี่ยซื้อแล้วเข้ามาใช้ในประเทศ เออนะ
มันก็อาจจะมีเรียกว่า
<chuckles>
ช่องทางหรือ อาจจะต้องใช้คำว่าช่องทางทางกฎหมาย
ครับ
แต่จะว่าไปเนี่ยอาจจะไปยึดโยงกับนะฮะ กฎหมายด้านศุลกากร
อืมๆๆ
ที่ว่าเอ๊ะเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย
อืม
นำเข้าสุราได้กี่ลิตรนำเข้า
อา ครับ
ยาสูบ
อืมๆๆ
หรือที่เรียกกันว่าโทแบโกเนี่ย
ครับ
ได้เท่าไหร่
อาๆๆๆๆๆครับ
ใช่ไหม ก็เหมือนกันเวลาเราหิ้วของเข้าเมืองไทยไง
อือฮึๆ
ก็จะมีข้อกำหนดซึ่ง
อือฮึ
ตรงนี้มันอาจจะเป็นเงื่อนไขเดียวกัน
อ๋อเออๆๆ
นะอันนั้นไม่ว่ากัน
ครับ
นะแต่อย่างที่บอกประเทศไทยเนี่ยมันมองอะไรชั้นเดียวเชิงเดียวไม่ได้
<chuckles> เออ <chuckles>
มันมักจะมีอะไรลึกซึ้งเสมอนั่นแหละ
อามันมองแบบขนมตะโก้หรือขนมเขาเรียกอะไรขนมปังชั้นปกติไม่ได้มันต้องมองขนมชั้นที่มันมีหลายๆสีหลายๆชั้นนะครับ <chuckles>
โอเค
ครับ